ครับกับผมนายวิโรจน์เมืองมาน้อย พนักงานราชการตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่าทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานชาติที่ขุนตาลหกแม่เฟืองครับ ป่าไม้ก็แยกจำแนกออกได้ดังนี้ครับผม ชนิดป่าก็เป็นป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณป่าดิบเขา ป่าสนเขา แล้วก็ป่าดิบแล้งครับ สัตว์ป่าที่พบได้ก็เช่น สัตว์กีบก็หมูป่าเก้งครับผม มีกระจงเล็ก สัตว์ปีกก็ประเภทนกต่างๆ ชนิดของที่เจอ ก็จะมีรูถ้ำหรือว่าขุมคำที่ชาวบ้านเรียกครับอยู่ในพื้นที่
อ๋อแม่ก็ใจปลูกยาง ไว้กินยามแก่ๆพุ่นน่ะ <laughs> จะได้ให้ลูกให้หลานว่าหน้าเลี้ยงลูกเลี้ยงยายต่อไปทางหน้าหน้ายายเฒ่าเขาก็จะกรีดยางเนี่ยเนาะเลี้ยงยาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวศิรินทร์สุรจักร ครูโรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษกค่ะ ค่ะจากทรัพยากรที่มีมากในชุมชนนะคะ ทั้งป่าต้นน้ำแล้วก็มีดินที่อุดมสมบูรณ์ก็คือดินโป่งนะคะ ที่เป็นที่มาของชื่อโรงเรียนโป่งหลวงวิทยาของเรานะคะ ก็ส่งผลให้สิ่งเหล่านี้มันก่อให้เกิดการดำรงชีวิตทั้งการประกอบอาชีพ แล้วก็การใช้ชีวิตของคนในชุมชน โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่นำสิ่งเหล่านี้มาจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ให้สอดคล้องกับทักษะชีวิตค่ะ เช่น รายวิชาชุมนุมเกษตรกรรมนะคะ มีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ หรือการสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ทักษะอาชีพนะคะ ก็มีการสร้างอาชีพจากทรัพยากรต่างๆค่ะ โรงเรียนก็จะมุ่งเน้นในส่วนของอัตลักษณ์วิถีที่สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างทักษะอาชีพได้มากที่สุดค่ะ